สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Signal flow graph และการใช้กฎของเมสันในการเขียน transfer function ถ้าเรามีระบบใด ๆ ที่เราสามารถเขียนอธิบายได้ด้วย block diagram เราก็สามารถเขียน Signal flow graph ของระบบนั้นได้ ยกตัวอย่าง block diagram ของ Negative Feedback System และ Signal flow graph ของระบบเดียวกันนี้นะคะ จะเห็นว่าความแตกต่างก็คือใน Signal flow graph transfer function จะไม่ถูกเขียนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยม และจะไม่มี summing point นะคะ ในส่วนที่ feedback กลับไปลบ ค่าลบจะมาคูณอยู่กับ feedback transfer function เช่น ลบ h ในตัวอย่างนี้ และส่วนที่ไม่มี transfer function จะถือว่ามีค่าเป็น 1 ซึ่งจะเขียนกำกับไว้หรือไม่ก็ได้ สัญลักษณ์วงกลมใน Signal flow graph จะเรียกว่า node เราจะเขียน node ที่ตำแหน่ง input output และจุดต่อต่างๆ เส้นที่ลากเชื่อม node 2 node เข้าด้วยกันเรียกว่า branch หรือกิ่ง ในตัวอย่างนี้มี 4 กิ่งด้วยกัน กิ่งแรกเชื่อม input R เข้ากับจุดที่เคยเป็น summing point ใน block diagram ดังนั้น transfer function ของ branch นี้ก็คือ 1 ที่ตรงกลาง branch นะคะ จะมีลูกศรแสดงทิศทางการไหลของสัญญาณ เมื่อ branch หลาย ๆ branch ต่อกัน แล้วก็มีทิศทางไปในทางเดียวกัน เราจะเรียกว่า path หรือว่าเส้นทาง และ loop ก็คือเส้นทางปิดที่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดที่โหนดเดียวกัน นี่เป็นตัวอย่าง block diagram ของระบบใดระบบหนึ่ง เราสามารถเขียนเป็น Signal flow graph ได้ดังนี้ค่ะ จะเห็นว่าถ้าระบบมีความซับซ้อน มีสัญญาณถูกโยงไขว้กันไปมา การเขียนแทนด้วย Signal flow graph จะดูง่ายกว่าการเขียนแทนด้วย Block Diagram เรามาลองระบุ path กับ loop ของระบบนี้ดูนะคะ จะเห็นว่าเส้นที่เชื่อมต่อระหว่าง input R และ output Y และมีลูกศรแสดงทิศทางไปทางขวา มี 2 เส้นทาง ก็คือ P1 เท่ากับ G1 G2 G3 G4 และ P2 เท่ากับ G5 G6 G7 G8 ระบบนี้มี 2 path นะคะ และมี 4 loop ก็คือ L1 เท่ากับ G2 คูณกับลบ H1 จะได้ลบ G2 H1 loop 2 L2 เท่ากับลบ G3 H2 L3 เท่ากับลบ G6 H3 และ L4 เท่ากับ G7 H4 จาก Signal flow graph เราสามารถใช้ Mason's rule เขียน transfer function ได้ โดย transfer function จะหาได้จาก summation pk คูณกับ cofactor k หาร determinant เมื่อ pk ก็คือ path ที่ k cofactor k ก็คือ cofactor ของ path k และ determinant มีค่าเท่ากับ 1 ลบ ผลบวกของ loop ทั้งหมด บวกกับผลบวกของผลคูณระหว่าง 2 loop ที่ไม่ติดกัน ลบกับผลบวกของผลคูณระหว่าง 3 loop ที่ไม่ติดกัน สลับกันบวกลบอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ โดยคำว่า loop ที่ไม่ติดกันนี้จะหมายถึง loop นั้นจะไม่มี node หรือ branch ที่ใช้ร่วมกัน ส่วน cofactor ของ path k หาได้จากสมการ determinant ที่กำจัดพจน์ loop ที่ติดอยู่กับ path k ออก มาดูตัวอย่างการใช้กฎของเมสันในการหา transfer function ของระบบที่เราได้ define path กับ loop ไว้แล้วนะคะ ระบบนี้เราได้ determinant เท่ากับ 1 ลบ L1 บวก L2 บวก L3 บวก L4 บวก L1 L3 บวก L1 L4 บวก L2 L3 บวก L2 L4 เนื่องจาก L1 อยู่ติดกับ L2 และ L3 อยู่ติดกับ L4 และไม่มี 3 ลูปใดที่ไม่ติดกัน ระบบนี้มี 2 path เพราะฉะนั้น k เท่ากับ 2 cofactor 1 เท่ากับ 1 ลบ L3 บวก L4 เนื่องจากลูป 1 กับลูป 2 สัมผัส path ที่ 1 อยู่จึงถูกตัดออกไป และลูปที่ 3 กับลูปที่ 4 สัมผัส path ที่ 2 ดังนั้น cofactor 2 เท่ากับ 1 ลบ L1 บวก L2 ดังนั้นเราจะเขียน transfer function ได้เป็น path 1 คูณกับ cofactor 1 บวก path 2 คูณกับ cofactor 2 หารด้วย determinant แทนค่า transfer function ของ path กับ loop ที่เราหาเอาไว้ เราก็จะได้ transfer function ของระบบออกมานะคะ ดูอีกตัวอย่างในการหา transfer function โดยใช้ Mason's rule บ้าง ระบบดังภาพมี 3 path และมี loop ทั้งสิ้น 8 loop ระบบแบบนี้ถ้าเราเขียนเป็น block diagram และใช้วิธียุบบล็อก เราจะต้องค่อยๆ ขยับและยุบ feedback loop ไปเรื่อยๆ ไม่น้อยกว่า 8 ขั้นตอนนะคะ แต่การใช้ Mason's rule ก็จะช่วยลดความยุ่งยากนั้นได้ ลองพิจารณาเขียน path และ loop ของระบบนี้ดูค่ะ เมื่อได้ path กับ loop แล้วมาเขียน determinant ได้เท่ากับ 1 ลบ L1 บวก L2 บวก L3 บวก L4 บวก L5 บวก L6 บวก L7 บวก L8 บวกด้วย L2 L4 บวก L4 L8 บวก L6 L8 และ cofactor ของ path ที่ 1 เท่ากับ 1 cofactor ของ path ที่ 2 เท่ากับ 2 cofactor ของ path ที่ 3 เท่ากับ 1 ลบ L8 เราได้ transfer function ของระบบเท่ากับ P1 cofactor 1 บวก P2 cofactor 2 บวก P3 cofactor 3 หารด้วย determinant แทนค่า transfer function ของ path กับ loop ลงไป เราก็จะได้ transfer function ของระบบนี้มาค่ะ